รีวิวนะครับผมวันนี้มา ติดตั้งเทอร์โบอยู่ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ก็ เพิ่งเป็นคลิปแรกนะครับผมที่ทำ MU49 แล้วได้ลองงานปั่นนะครับผม คันนี้ รถ MU49 นะครับผมกับโรตารี่ใหม่นะครับผมของฟาร์มเทคนะครับผม ใหม่ๆเลยนะครับผม MU คันนี้ก็เป็นรถมือสองนะครับผมรถมือสอง ลูกค้าไปซื้อรถมือสองมาครับสภาพก็ยังสวยเลยนะครับผม ก็เป็นแนวสไตล์งานปั่นนะครับผมงานปั่นฟางนะครับผมฟางก็ฟางสดๆแนวนี้นะครับผม นี้ก็น่าจะใช้เกียร์โลสี่นะครับผม เกียร์โลสี่ กับชุดโบโขงซิ่งนะครับผม โขงซิ่งสเต็ป2นะครับผม งานปั่นก็เป็นงานแนวนี้แหละครับผมช้าๆไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้เดินเร็ว เพราะว่ารถ MU เป็นรถเร็วอยู่แล้วครับผมต้องใช้โล4โล4โล3นะครับผม ปั่นรอบเดียวนะครับผม ก็เผื่อใครอยากเอา MU ลงนาน้ำนะครับผมก็อาจจะหนักกว่ารุ่น L หน่อยนะครับผม L50 ตามที่ผมไปทำมาถ้าเป็นนาแบบนี้มันไปได้นะครับอันนี้ถือว่าแข็งนะดินแข็งแต่ถ้าเป็นแบบ เหนียวๆหน่อยโอ้มันไปเหนื่อยๆครับไม่ใช่ไปไม่ได้หรอกมันไปได้ครับแต่มันไปเหนื่อย สู้รุ่น L50 L47 ไม่ได้รุ่นที่เบาๆนะครับผม หรืออื่นๆนะครับผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับผม ปั่นฟางก็ไม่ได้เยอะไม่ได้หนานะครับผมแต่ฟางพวกนี้มันจะเข้าไปติด ใบโรตารี่แน่นอนนะครับผม ติดแน่นอน ถ้ารถไหนจะปั่นฟางสดอย่างนี้ต้องไปแก้ที่โรตารี่นะครับผมเคยเห็นลูกค้าที่ใช้เหล็กประมาณ3หุนนะครับผม3หุน4หุนนะครับเขาเรียกว่าเสียบไขว้หรือเปล่าไม่ให้ฟางเข้าไปติด ฟันโรตารี่นะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นฟางสดนะครับผม ฟางสดน้ำก็น่าจะเพิ่ง แช่ได้ประมาณ1วันนะครับผม1วันประมาณนี้ แต่ฟางค่อนข้างเยอะนะครับผม ใครที่มีเทคนิคดีๆนะครับผมก็คอมเมนต์ได้นะครับผมว่าปั่นฟางสดอย่างนี้ การ แต่งโรตารี่แต่งยังไงเพราะว่าผมก็เคยไปเห็นนะครับผมแต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นสูตรเขาก็ไม่บอกก็ได้นะ แต่ถ้าเราปั่นสดๆแนวนี้นะครับผม นู่นฟางมันเข้าไปติดในฟันโรตารี่นะครับเต็มนะครับผม ทำให้รถอืดนะครับผม ไม่ค่อยปั่นลงดินหรอกครับผมแต่รถอืดเพราะว่าเศษฟางเข้าไปตันนะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูนะครับผมใกล้ๆสักหน่อย ไป การแช่คันเร่งนะครับผม ความร้อนก็คงที่นะครับผม MU เป็นรถหนักนะครับผมต้องเล่นรอบสูงๆไว้หน่อย ขั้นต่ำก็อย่าต่ำกว่า 2,000 นะครับผม 2,000 2,200 นะครับผม นะครับผมถ้าเราเดินเกียร์เร็วดินมันไม่ค่อยละเอียดดีนะครับผม ดินไม่ค่อยละเอียดดีเพราะว่า MU เป็นรถเร็วนะครับผม ต้องใช้รอบเครื่องรอบเกียร์ที่ต่ำกว่านี้นะครับผม อันนี้เกียร์โล4นะครับต้องใช้โล3นะต่อซังข้าวนะจะซูมให้ดู ต่อซังข้าวนะครับผมยังไม่ขาดหัวเลย เพราะว่ารถมันเร็วนะครับผม รถเร็วเกินไปนะครับผม ลองโล3เลย นะถ้าเราเปลี่ยนใช้โล3นะครับผม ดินที่เป็นก้อนใหญ่ๆก็จะเป็นก้อนเล็กแล้วนะครับผม นี่ก็คือสวยกว่าโลสี่นะ หรือถ้าใครไม่ซีเรียสก็ ปั่นโลสี่ก็ได้นะครับผม รอบเครื่องก็ใช้อยู่ประมาณ 2,000 2,200 นะครับผม โลสี่นะครับผม ความร้อนคงที่นะครับผม อยู่ในระดับปกตินะครับผมครึ่งหนึ่งของรถรุ่นใหม่นะครับ ครับ รถรุ่นใหม่ก็คือจะเริ่ ริ่มต้นที่ครึ่งหนึ่งนะครับผม ครึ่งหนึ่ง พอเครื่องก็อัดหนักๆไปเลยนะครับผม สเต็ปการปั่นนะครับผม ดีไม่ดีก็อยู่ที่คนขายคนดูแลด้วยนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเสียงดุดันนะครับผมสไตล์โขงซิ่ง งานปั่นงานลุยงานไถงานบุกเบิกครับไปได้สบายๆครับผมเอาอยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ทรงท่อก็จะเป็นท่อข้างแบบนี้นะครับผมท่อข้างแบบนี้ MU49 นะครับผมต้องออกตรงนี้เลยนะครับผมก็เพิ่มด้วยท่อสเตนท่อสีเต็มใบ3นิ้วนะครับผมติดตั้งอยู่ที่อำเภอท่าตะโกนะครับผมยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมวันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ